ได้เกิดเหตุรถกระเช้าของการไฟฟ้านะคะไปเสยเข้ากับคานก่อนที่จะขึ้นสะพานข้ามแยกช่วงพญาไทตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวานนี้
ฮะ
แน่นอนพอบอกช่วงเย็นเนี่ยการจราจรแถบนั้นเนี่ยติดขัดทีเดียวเลยค่ะ จากเพจ เฟซบุ๊ก เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง Traffic Pro นะคะมีการแชร์คลิปวิดีโอความยาว ยี่สิบสี่ วินาทีจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในชื่อบัญชีอยู่ตรงนี้นานกว่านี้จะได้ไหมต่อเวลานาทีสุดท้ายของสองเรา
ได้ชื่อเขาเหรอฮะ
ชื่อเขา
อ๋อ
เป็นภาพเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะเวลาประมาณ สี่โมงเย็นช่วงกำลังเลิกงานกันเลยสำหรับข้าราชการ
ครับ
ในภาพเห็นเลยนะคะว่าการจราจรเนี่ยคับคั่งบนเส้นถนนศรีอยุธยาแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูคล่องตัวดี
ครับ
ช่วงหนึ่งค่ะก็เมื่อสักครู่ที่เห็นไปที่คุณสุภโชคร้องโอ้เข้าไป รถกระเช้าของการไฟฟ้ากำลังแล่นขึ้นสะพานข้ามแยกศรีอยุธยาตัดกับพญาไทปรากฏว่านี่นะคะ อุปกรณ์ของรถกระเช้าเนี่ยมันสูงเกินความสูงที่เขากำหนดเอาไว้ก็คือสามเมตรสิบเซนติเมตรสำหรับตรงจุดนี้นะคะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยชนเข้ากับคานกั้นความสูงอย่างแรงส่งผลทำให้รถของการไฟฟ้านี่ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยภาพดังกล่าวเนี่ยถูกดึงมาจากกล้องวงจรปิดระบุสถานที่ว่าเป็นพญาไท ซี ซี ที วี ค่ะ สำหรับคานกั้นความสูงซึ่งเป็นคานเหล็กรูปตัวยูคร่อมบริเวณก่อนขึ้นสะพานข้ามแยกพญาไทเนี่ยจริงๆเขามีการติดตั้งมานานแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงเปิดใช้สะพานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อันนี้ป้องกันอุบัติเหตุรถที่มีความสูงเกิน สามเมตรสิบเซนติเมตรพุ่งชนสะพานของรถไฟฟ้า บี ที เอส
อ๋อ
อ่านึกภาพออกนะคะถ้าว่าหากว่าผ่านไปบริเวณนั้นและคานดังกล่าวเนี่ยสามารถแรงกระแทกได้
อืมอืม
เก้าสิบ ตันหมายความว่ารถที่ วิ่งขึ้นไปอ่าแต่นี่เขาคงจะลืมไปว่ามีคานกั้นตรงนี้วิ่งมาด้วยความเร็วพอสมควร
อ่าอ่า ฮะ ผม ข้องใจว่าอ้าวแล้วตอนขึ้นไม่มีกั้นใช่ไหมฮะหรือจะมีแต่เฉพาะจุดจุดทางลง
ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ
ทางขึ้น ได้ทางขึ้นหรือทาง
คือคือทางขึ้นฝั่งนู้นไม่มี
ต้องปกติต้องมีนะเหรอคะเหรอคะ
จะจะมีทางลงอย่างเดียว
เอ๊ะ
จริงๆควรมี
ต้องมีทั้งสองฝั่งนะ
โอ้โหแต่เหตุการณ์นี้น่ากลัวมากๆนะฮะอ่ะแล้ว
ค่ะ